วิดีโอ
อ้าวอ้าวชี้อ้าวชี้อ้าวชี้
S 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 S
สวัสดีค่ะ
S S S
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถ่ายทำรายการ We Are For
ครับผมครับผมครับผม
For What ทำเพื่อ เพื่อ เพื่อ แล้วคอนเซ็ปต์ของเราวันนี้ดูจากการแต่งตัวแล้ว เทคนิคชัวร์ชัวร์ ดูจากการแต่งตัว
เรามาแนะนำสถาบัน
สำหรับเบนวันนี้เป็นโรงเรียนหญิงล้วน เด็กมอต้น สำหรับคุณต๊อบ เด็กเตรียมอุดม เอ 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 สำหรับอีฟ
Do it, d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 o it.
มองใกล้กังวลมองใกล้กังวล
ใกล้แล้วใกล้กังวลแล้ว
เด็กโรงเรียนวัดโคกมะตูมเด็กโรงเรียนวัดโคกมะตูมเด็กโรงเรียนวัดโคกมะตูม
ตบมือเสียงตบมือสองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง
오빤 강남스타일. 강남스타일.